พอนี่ก็ได้ ไอ้คนไปลงโซเชียลที่ซูไปลง แล้วก็มาทำข่าวเนี่ย จะขอบอกนะไอ้โซเชียลมีเดียเนี่ยมันไม่เป็นความจริงนะคะ เด็กคนนี้เป็นเด็กพม่าไม่ใช่เด็กไทย แต่เขาจะช่วยพ่อแม่เฉยๆพ่อแม่เขาเป็นยามพ่อเป็นยามแต่แม่เป็นแม่บ้านที่นี่ นะแล้วก็แม่เขาไม่ได้ป่วยเป็นมะเร็งหรืออะไรอย่างที่ก็ไปลงกันเลยนะ แต่จะบอกว่าไอ้โซเชียลเนี่ยเวลาก่อนจะลงอ่ะควรจะตรวจสอบก่อนหรือถามก่อน ไม่ควรไปพูดอย่างนี้แม่เขาก็ตกใจอยู่ๆเพราะว่าเขาเป็นมะเร็ง ทั้งแม่เขาไม่เป็นอะไรเลยแม่เขาเป็นแม่บ้านที่นี่ แล้วลูกก็คือมาช่วยแม่ขายของ แล้วแม่ว่างเขาก็มาผัดกันขาย ชื่อน้องนนท์ เขาอยู่กับพ่อกับแม่แต่เขามีเรียนหนังสือที่พม่าแต่ช่วงนี้ไม่ได้เรียนมาอยู่ที่นี่ประมาณปีหนึ่งก็คือว่าเด็กติดเพื่อนยายก็บอกให้แม่มาเอาไปพักหนึ่งก่อนแล้วเผื่อว่าถ้าเขาไม่ติดเพื่อนหายติดก็จะไปเรียนที่นู่นใหม่แต่ก็จริงๆเราบอกว่าก็ควรจะเรียนหนังสือแต่ที่นี่มันไม่มีที่เรียนเพราะเขาไม่มีใบเกิด นะมันเข้าไม่ได้ แต่จะบอกว่าจะขอร้องว่าพวกสื่อไอ้ที่โซเชียลพวกเนี้ยอย่าไปซีซัวพูดนะคะ ควรจะสอบก่อนถามก่อนว่าเป็นมายังไงน้องชื่ออะไรว่าแม่อยู่ไหนนะเราไม่ควรไปลงเงี้ยคนรู้ว่าคนใจบุญก็เยอะใช่ไหมคนหวังดีก็มี แต่ที่นี่แบบลงไปแล้วพ่อแม่เขาคิดมาก เพราะหนึ่งเขาเป็นคนต่างชาติเขาก็กลัวใช่ไหมแต่จริงเขามาได้ถูกกฎหมายนะ คือเขามีใบเขามีใบมาแต่จะขอร้องว่า วันหลังถ้าโซเชียลอ่ะอย่าซีซัวไปลงนะจ๊ะ ขอร้องเนี่ยแค่นี้แหละนอน
ผมเชื่อเด็กชายนมครับ
อ่า
ผมไม่ได้ไทยเด็กพม่า
แล้วก็ ผมก็พาเข้าพาอยู่แต่ว่าผมไม่รู้เขาถ่ายครับ แม่ก็อยู่ดีๆก็แม่ก็งงครับ
อ่า
แล้วก็
แล้วเราตอนที่เขาถ่ายรูปเราเรารู้เรื่องไหม
รู้เรื่องครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
ถ้าแอบถ่ายก็ไม่รู้ครับ
แล้วเรามารู้ตอนไหน
เรารู้ต
ก็มีนักข่าวมา
อนที่เข้าใส่เฟซแล้วก็เรารู้แล้วครับ
อ๋อ
มีคนมาบอกครับ
อ๋อมีคนมาบอกตอนนี้เขาใส่เฟซแล้วเราตกใจไหมยังไง
ตกใจครับ
ว่าเขาใส่เฟซว่าอะไรยังไง
มาใส่เฟซว่าแม่เป็นมะเร็งแล้วก็ลูก9 ขวบครับ
เออว่าจริงๆแล้วเราอายุเท่าไหร่
อายุ 13ครับ
อายุ13แล้วใช่ไหมเออเราก็งงเลยใช่ไหม
งงครับ
<laughs> แล้วเราไปเรียนทำเราทำอาหารเป็นได้ยังไง
ถามแม่สอนครับ
แม่สอนอ๋อ แล้วเราเกิดที่ไหนรู้ไหม
ก็ที่นี่ครับ
เหรอ
ที่นี่ ยังไม่มีใบเกิด
แบบว่าไงแล้วไม่มีไปเกิดหรือไง
แต่ว่าแม่
แม่ก็ไม่รู้จะเอาใบเกิดมา
ไม่ได้เอาครับ
เหรอ
แม่เป็นทำงานใช้ยายไงไปนู่นไปนี่ตลอดไงก็คือที่ว่าไม่ได้ใช้ถูก
อ๋อ
ก็เลยจะไปเข้าโรงเรียนที่นี่ก็เข้าไม่ได้
แล้ว แล้วไงจะบอกเขาว่าไงมั่งไหมอยากจะบอกว่าไงเออบอกโซเชียลยังไง
ขอร้องว่าขอร้องอย่าซีซัวลงโซเชียล
ขอร้องอย่าใส่มั่วครับ
บอกเขา ก็ดีนะขยันรู้จักช่วยแม่นะแต่วันเด็กอายุแค่13เด็กบางคนยังขอตังค์เลย นี่ยังว่ามันยังรักพ่อแม่ช่วยทำมาหากินแต่ว่าจริงๆอ่ะมันไม่น่าไปลงว่าแม่ก็ไม่สบาย แต่ต้องของขอบใจนะที่ช่วยไปลง ว่าให้คนมาแวะอุดหนุนซื้อข้าวอันนี้ก็ต้องขอขอบใจแต่ถ้าแต่ก่อนลงอ่ะสืบหน่อยถามหน่อย น้องเป็นไงน้องอยู่ที่นี่ยังไงมั่งนะ ที่อยู่น้องแล้วน้องทำไมต้องมาทำกับข้าวขายอะไรเงี้ย ควรจะชัดเจนหน่อยเด็กตกใจอยู่ๆมาลงอย่างเงี้ยในเฟซเนี่ยเด็กก็ตกใจเลย ทำอะไรไม่ถูกเลยเนี่ยญาติๆมาบอกมาถามกันใหญ่
ครับ
เด็กก็เลยงง